เฮ้ยสายแล้วอ่ะรีบไป ไปทุกคนขึ้นรถ โอเค รีบไปเนาะ
อะไรอะพี่
เฮ้ย พี่ว่าแปลกๆว่ะพี่ว่าลงรถก่อนดีกว่าวะไป
มีอะไรอะพี่โอ
พี่ว่าเหมือนเราไม่ได้ มีแค่3 คน เดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะต่อไปนี้พี่อย่าขานชื่อนะใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อข้าพเจ้าไม่อนุญาตให้ขึ้นรถเด็ดขาด คนแรก นางสาวจินตลาพารวย คนที่สอง นางสาวบุษบาแย้มบาน คนสุดท้ายนางสาวอรวรรณภูนาวา โอเคทุกคนพร้อมนะมาครบนะ
โห พร้อมเลยพี่
พร้อมนะ ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่โอพี่โอพี่โอ
ฮะทำไมอะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมีใครเพิ่มมาวะ
ดูว่าพี่ก็ไม่ได้เรียกใครเพิ่ม
เฮ้ยหันมาดูก่อนพี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย
เฮ้ยจะอยู่ต่อพี่ไปดิ
อยู่ทำไมอะนะ
ไปเฮ้ยอย่าจับอย่า
อย่าลืมมาดูไลฟ์กันที่เพจ PANSIAM กันด้วยนะ